สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับ กับผมวี Soundproof Brothers นะฮะป้ายยา Hi-End ครับ แต่ตัวนี้นะครับอาจจะเป็นกึ่ง Hi-End แล้วก็กึ่งเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือ Campfire Audio นะครับ หรือ ALO Audio นะครับ เป็น DAC Amp Pilot ทู นั่นเองนะครับ ต้นกำเนิดของแบรนด์ Campfire Audio ก็คือมาจากแบรนด์ ALO Audio นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาทำร่วมกันเลยครับ ALO Audio กับ Campfire Audio เห็นไหมฮะ นี่เขาทำร่วมกันเลยนะครับ อยู่ที่ฝากล่องนะครับ แล้วก็ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อหูฟัง ไอ อี เอ็ม โดยเฉพาะเลยนะฮะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ คงจะมีความต้องการที่จะใช้หูฟังมีสาย แล้วต้องการหางหนูที่มีคุณภาพดี วัสดุดีแล้วก็เสียงดีด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยทาง ALO และก็ Campfire เขาคำนึงถึงตรงนี้ครับ ก็เลยทำตัวหางหนูที่มีวัสดุที่ดีนะครับเขาใช้อลูมิเนียมนะครับทำให้แตกต่างจากในท้องตลาดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่หางหนูท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ทำจากพลาสติกนะครับ แต่ว่าทำให้คล้ายกับโลหะนะครับแล้วก็ลงสีทำอะไรเงี้ยให้มันคล้ายกับโลหะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ แต่ตัวนี้โลหะแท้แน่นอนครับเป็นอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็เขาใช้ DAC นะครับ DAC ชิปจากค่าย Sabre นั่นเองนะครับ ในรหัส อี เอส เอส นะครับ เก้าสองแปดหนึ่ง เอ ซี Pro นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับ ดี เอส ดี เอ็ม คิว เอ ด้วยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ซีเรียสในการฟังเพลงเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีรูแจ็ค สามจุดห้า ให้นะครับ แต่เป็นแจ็ค สี่จุดสี่มิลลิเมตรมาให้เลยนะครับ ซึ่งเป็นวงจรเดียวเลยนะครับ ซึ่งตัดวงจร สามจุดห้า ออกไปนะครับ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการฟัง สี่จุดสี่ balance นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้มันรองรับอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เขารองรับ Mac Windows Android ได้ครบหมดเลยนะครับ แล้ว iPhone รุ่นเก่าๆล่ะ ได้ครับ นี่เขามี Lightning ตัวแปลงให้นะครับ แล้วก็ตัวเมียเป็น Type C นะครับ เสียบปุ๊บแปลงเป็น Lightning ได้เลย ปกติเนี่ยเขาจะให้เป็น Type C อย่างนี้เป็น Standard เลยนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเสียบ device ไหนนะฮะ ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย ทีนี้นะฮะลองมาดูกันต่อว่าเขามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เขามีปุ่มให้ปุ่มเล็กๆนะครับ เป็นปุ่มปรับ gain ครับ เพิ่ม gain ได้นั่นเองครับ เป็น high gain ครับ เพื่อขับหูฟังที่มันขับยากๆครับ ให้เขาเนี่ยมีแรงขับที่เพิ่มขึ้นนะครับ จะมีไฟบอกด้วย เวลาคุณเสียบมือถือปุ๊บ มันมีไฟบอกเลยนะครับว่าเรากำลังใช้ฟังก์ชันไหนอยู่ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในเรื่องของแนวเสียงกันบ้างนะฮะสำหรับใครนะครับที่ต้องการนะฮะความชัดเจนนะครับ Sabre เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าโดดเด่นในเรื่องของกลางแหลมนะครับ มีความสดนั่นเองสดใสนะฮะ แล้วก็soundstage นะครับที่คุณจะได้เลยกว้างนะครับเหมาะสำหรับหูฟังเลยบ้างหนึ่งเลย หูฟังที่soundstage ค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็เสียงมีความ dark เกินไปหูมีความหม่นมากเกินไป ไม่ค่อยมีประกายอย่างเงี้ยเสียบเจ้าตัว Pilot ทู ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับสองเลยนะฮะมิติด้านลึกจะทำให้มีความลึกมากยิ่งขึ้นครับ เพราะปกติหูฟังบางตัวนะครับ มันจะมีมิติที่ค่อนข้างแบนนะครับ หรือแทบไม่มีเลยมันจะแบนราบไปเลยนะครับ พอทำตรงนี้ปุ๊บมันจะดึงออกมาเลยนะฮะทำให้เราเห็นได้ว่ามิติชิ้นดนตรีเนี่ยมัน แยกแยะออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนของ Image ชิ้นดนตรีเนี่ยใหญ่ขึ้นแน่นอนครับเพราะเขาเป็น Amplifier นั่นเองนะฮะฉะนั้นในเรื่องของความใหญ่อลังการเนี่ยมันจะได้มากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะในส่วนของรายละเอียดเสียงของทุกย่านเสียงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะอย่างแรกเลยนะครับโดดเด่นแน่นอนที่ย่านกลาง กลางแหลมแล้วก็สูงนะครับส่วนย่านต่ำนะครับเบสเนี่ยที่มีความบวมเบลอนะครับมีความกระชับมากยิ่งขึ้นครับมาเป็นลูกที่มวลสวยขึ้นพอดีคำนะครับฟังแล้วนะครับไม่อึดอัดนะครับแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าอ่ะหูฟังที่มันดักๆทึบๆเนี่ยมันเปิดมากยิ่งขึ้นนะครับเบสมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะมันมันแก้ตรงจุดนี้เลยนะครับเสียงร้องนะครับถ้าเกิดเป็นหูฟังที่เขาเน้นเบสมากเกินไปแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากซื้อหูฟังตัวใหม่เราใช้ตัวนี้ก็แก้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้เสียงร้องเนี่ยมันคมชัดมากยิ่งขึ้นแสดงเสียงร้องเนี่ยให้มัน forward มาข้างหน้าขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราจะเจอหูฟังที่เสียงร้องมันถอยๆไกลๆหรือเสียงเล็กๆเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วย push ขับดันมันออกมาครับทำให้เสียงร้องมันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเสียงดนตรีนะครับที่เป็นเมโลดี้ต่างๆเนี่ยของพวกเครื่องดนตรีต่างๆเช่นกีตาร์เปียโนนะฮะไวโอลินอะไรพวกนี้นะครับมันจะทำออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะฮะแต่ผมบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันคงไม่ทำให้รายละเอียดเสียงนะครับมันโอ้มันจะเลิศเท่ากับเครื่องเล่นหลักหมื่นหลักแสนนะฮะอันนี้ผมต้องบอกก่อน แต่ที่แน่นอนมันทำให้ชัดขึ้นดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับส่วนเสียงสูงนะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณใช้หูฟังที่มัน bright อยู่แล้วไม่แนะนำนะครับมันอาจจะทำให้ประกายเนี่ยมันสดใสสว่างจ้ามากเกินไปนะฮะหรือถ้าคุณเป็นคนที่ชอบก็ไม่ผิดด้วยกันทั้งปวงนะครับก็สามารถฟังได้แล้วหูฟังตัวไหนที่เหมาะนะครับถ้าเกิดผมยกตัวอย่างเลยนะฮะพูดไปต้องรู้จักแน่นอนอย่าง Shure เอส อี สองหนึ่งห้านะครับมาเสียบเจ้าตัว Pilot ทู ตัวนี้เนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่ามีความคมชัดขึ้นฟังสนุกขึ้นนะครับฟังนานๆไม่ล้าหูนะครับมิติดีขึ้นเบสดีขึ้นนะครับประกายแหลมเปิดเลยนะครับผมไม่ได้บอกว่าตัว Shure เอส อี สองหนึ่งห้าเสียงไม่ดีนะครับแต่เรากำลังหมายถึงว่ามัน matching กันนั่นเองนะครับโอเคนะฮะอ่ะนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดคนไหนนะครับถ้าจะใช้หูฟังที่เป็น headphone นะฮะตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น Audio Technica นะครับ เอ ที เอช เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะครับที่จะมาใช้ร่วมกันหรือ Sennheiser เอช ดี ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้เราดูโดยรวมนะครับโดยสรุปนะครับว่าเหมาะกับแนวเพลงอะไรบ้างต้องบอกอย่างนี้ครับว่าฟังเพลงอะไรแนวไหน Pilot ทู ตอบโจทย์ได้หมดนะครับเพราะว่าเขาไม่ทำให้เสียงเนี่ยมันกระด้างขึ้นนะครับแต่ทำเสียงให้มัน ชัดเจนคมชัดนะครับต่อยอดจากหูฟังที่เรามีนะครับส่งเสริมให้มันดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วฟังได้หลากหลายแนวขึ้นอยู่กับว่าหูฟังของคุณอ่ะมันมี character แบบไหนนั่นเองนะครับโอเคนะครับโดยรวมก็คือฟังได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรามี demo ให้ลองกันแล้วที่ Soundproof Brothers นะครับ เอ็ม บี เค ชั้นห้าสำหรับวันนี้ผม วี Soundproof Brothers ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ